เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พันโทภูริทัศน์แก้วสว่าง ผู้บังคับกองพันทหารช่างที่ สาม กองพลทหารราบที่ สาม เป็นผู้แทนแม่ทัพภาคที่ สอง เข้ามอบทุนการศึกษาตามโครงการ พี่ทหารสานฝัน คอร์สเรียนภาษาอังกฤษกับครูนะออนไลน์ ในห้วงที่ หนึ่ง ประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนละ สิบ ทุน ทุนละ แปดพัน บาท พร้อมจัดเจ้าหน้าที่ในการแนะนำการสมัครเข้าระบบคอร์สเรียน ภาษาอังกฤษกับครูนะออนไลน์ ให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนโนนไทยครุอุปถัมภ์ และโรงเรียนชุมชนบ้านโคกสวาย อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา เพื่อสร้างโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพของนักเรียนในถิ่นพื้นที่ห่างไกลอย่างเท่าเทียม ทั้งในเมืองและชนบท รวมทั้งเพื่อเป็นการยกระดับเพื่อเตรียมความพร้อมในการเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา ผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย